เวลา 12:14 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์จังหวัดนราธิวาส ทอดพระเนตรการแสดงรองเงงของนักเรียนโรงเรียนนราธิวาส เป็นการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ ลักษณะคล้ายลำวง ความสวยงามอยู่ที่ลีลาการเคลื่อนไหวของเท้า มือลำตัวและการร่ายรำ ตลอดจนเครื่องแต่งกาย จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าทอ และงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ 14 จังหวัด ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย รวบรวมนำมาจัดแสดงและสาธิต มีผู้ผลิตงานศิลปาชีพ และผู้ประกอบการโอท็อประดับ 4-5 ดาว รวม 71 กลุ่ม ประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 53 กลุ่ม และงานหัตถกรรมจำนวน 18 กลุ่ม โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เคยเฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรงานศิลปหัตถกรรมภาคใต้ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี 2562 นำผลิตภัณฑ์ที่ได้ปรับปรุงมาต่อยอดจัดแสดงในครั้งนี้ รวมถึงมีผู้ผลิตผู้ประกอบการต่างๆ ผลิตผลิตภัณฑ์ด้วยลวดลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ที่ทรงออกแบบและพระราชทานแก่ช่างทอ ทั้งพระราชทานพระอนุญาต ให้กลุ่มทอผ้าทุกกลุ่มทุกเทคนิคสามารถนำไปใช้ทอผ้าผลิตผ้าได้ รวมถึงพัฒนาต่อยอดไปสู่เครื่องแต่งกายเครื่องประดับได้ตามกระบวนการวิถีเอกลักษณ์ประจำถิ่น ดังพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้ผ้าไทยเป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทันสมัยสู่สากล โดยลวดลายผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีเปี่ยมด้วยความหมายเช่น ลายเอสหมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ลายเอสจำนวน10แถวหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลายเชิงผ้ารูปหัวใจหมายถึงความรักที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยทุกคนเป็นการจุดประกายความคิดในการพัฒนาลายผ้าออกแบบให้ร่วมสมัยใช้ได้จริงในหลายโอกาส โดยผู้ผลิตผู้ประกอบการได้นำลวดลายไปพัฒนาต่อยอดลงบนผ้าบาติก ผ้าปัก ผลิตเป็นผ้าคลุมศีรษะของสตรีมุสลิม ชุดบานงและกระเป๋าผ้า กระเป๋าลูกปัดมโนรา กระเป๋ากระจูดในการนี้มีพระปฏิสันถานกับผู้ผลิตผู้ประกอบการและพระราชทานแนวทางเพื่อนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป ด้วยมีพระปณิธานที่จะนำความรู้จากการศึกษา การทรงงานและการเสด็จไปยังภูมิภาคต่างๆ มาพัฒนาผ้าไทยและงานหัตถกรรมพื้นบ้านให้มีความร่วมสมัยเป็นสากล สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านและภูมิปัญญาไทย การเสด็จครั้งนี้ยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลตากใบจังหวัดนราธิวาสออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการรักษาประชาชนด้วย